มาครับ วันนี้เราจะมารีวิว นี่ครับที่ปีนต้นไม้ ก่อนที่เราจะไปปีนต้นไม้นะครับ เรามาดูการแต่งกายของเรากันนะครับ นี่ครับ เสื้อลาคอสกางเกงลาขึ้น รองเท้าเลอะลาเต้ ก็ตัวนี้นะครับ ซื้อมาชุดหนึ่ง เจ็ดร้อยถึงแปดร้อยบาทนะครับ
Wow.
มันจะมีสาย safety กับรองเท้าปีนต้นไม้นะครับ แต่ถ้าเราเลือกเลือกแค่รองเท้า รองเท้าปีนต้นไม้นะครับ ราคาก็อยู่ที่ห้าหกร้อยบาทนะครับ สาย safety ก็ร้อยกว่าบาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีใส่สาย safety นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะใส่กับเอวของเรา วิธีการใส่นะครับ จะเห็นตรงนี้นะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ให้เราใส่ช่องล่างนี่นะครับ เลื่อนตัวนี้ขึ้นแล้วใส่ช่องล่าง ใส่ช่องล่าง แล้วเวลาเราจะล็อก ให้เราย้อนกลับมาครับ โดยดันนี่ลงไป นี่ครับแน่นหนา ส่วนตัวนี้จะเป็นตะขอ เอาไว้เวลาเวลาเราขึ้นต้นไม้นะครับ แล้วเราก็คล้องเกี่ยวอย่างนี้ แล้วตรงนี้ก็มาคล้องตรงนี้นะครับ ลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้ ตัวที่ปีนต้นไม้นะครับ รองเท้าปีนต้นไม้นะครับ ก็จะมีซ้ายขวาอย่างนี้ ให้เราแยกใส่ ก่อนอื่นสายมันจะมาอย่างนี้นะครับ ให้เราคล้องไปอย่างนี้ ทะลุผ่านเส้นนี้ไป เสร็จแล้ว ให้เราวางเท้าลงไปนะครับ แล้วตรงนี้ก็คล้องมา เข้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ลงตรงนี้ นี่นะครับ ก็จะอยู่แล้ว ถ้ามองให้ชัดก็อย่างนี้นะครับ นี่ ใส่ข้างบนนี้ แล้วเราก็เห็นรูตรงนี้ แล้วก็ใส่ตรงนี้เพื่อที่จะล็อก นี่นี่ส่วนตัวนี้นะครับ ความกว้างของต้นไม้นะครับ มันจะไม่มีล็อก คือเราปล่อยมันก็จะหล่น ไปดูวิธีการใช้งานกันเลยนะครับ ไปกันเลย นี่นะครับ ก็เป็นการปีนครั้งแรกของผมนะครับ เริ่มจากปีนต้นมะพร้าวก่อนนะครับ นี่ สูงเท่านี้ เดี๋ยวลองดูครับว่าจะปีนกันได้ไหม นี่นะครับ เรามาถึงแล้ว เย้ ค่อนข้างจะทุลักทุเลหน่อยนะครับ มือใหม่ครั้งแรกครับ ต่อไปลง หลักของมันคือนะครับ ต้องให้เข้าแบบเฉียงๆนะครับ ตัวรองเท้าแล้วมันก็จะลงล็อกของมันพอดีนะครับ แต่มันจะเกะกะหน่อยนะครับ ใส่เดินลำบากครับเกะกะ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาปีนต้นมะม่วงดูนะครับ ว่าจะปีนได้ไหม เดี๋ยววัดขนาดก่อนอ่า น่าจะได้นี่ครับ ให้เฉียงเข้ามางี้ ปึ้ง แล้วเราก็บีบเอียง เฉียงเข้า แล้วก็เอียง นี่อย่างนี้นะครับ เวลาลงก็เหมือนกันครับ เฉียงเข้าแล้วก็เอียง ต่อไปนะครับจะเป็นต้นขนุนครับ เรามาลองดูกันว่าจะปีนได้ไหม ขนาดประมาณนี้นะครับต้นขนุน ลองใช้ตัวนี้วัดดูก่อน ขนาดเล็กไปนะครับเราปีนไม่ได้นะครับ รองเท้าปีนต้นไม้ตัวนี้นะครับ ขนาดกว้างสุดนะครับอยู่ที่ประมาณหกสิบเซนนะครับ เล็กสุดประมาณยี่สิบเซนนะครับ มันจะมีอีกแบบหนึ่งนะครับที่เป็นรองเท้าแบบนี้นะครับ ที่เป็นรองเท้าแล้วก็มี แหลมๆทิ่มลงมาไว้ทิ่มอย่างเงี้ยนะครับทิ่มต้นไม้ ตัวนั้นผมมองว่า มันจะเจาะเนื้อไม้เข้าไปนะครับ อาจจะเป็นอันตรายกับต้นไม้ได้ทำให้ต้นไม้ตายได้นะครับ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ เพราะว่าขนาดตัวนี้ ที่มันเป็นฟันอย่างนี้นะครับ ยังเจาะต้นไม้เป็นอย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหมเอ่ยเนี่ยครับ แต่ถ้าเป็น ตัวหมุดแหลมๆเจาะลงไปเนี่ยครับเป็นกรงเล็บหรืออะไรประมาณนี้ครับ ถ้าเป็นตัวกรงเล็บเจาะลงไปอาจจะทำให้ต้นไม้เป็นรู พอเป็นรูแล้วอาจจะมีตัวอะไรเข้าไปอยู่ข้างในได้นะครับทำให้ต้นไม้ผุพังได้นะครับ แต่ถ้าให้พูดถึงการปีนนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้จะปีนลำบากกว่านะครับ จะไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นรองเท้าที่เป็นกรงเล็บนะครับ หรือเป็นเข็มหมุดเจาะนะครับจะทำให้ปีนสะดวกปีนเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพราะว่ามันไม่เกะกะเวลาเราปีนนะครับเป็นไงกันบ้างครับ กับ วิธีการใช้งานรองเท้าปีนต้นไม้ ง่ายมากเลยใช่ไหมครับ แรกๆอาจจะยากหน่อยทุลักทุเลหน่อยนะครับ แต่ถ้าเราฝึกไปเรื่อยๆรับรองชำนาญแน่นอนครับเก่งอย่างนี้ เราฝึกไปเรื่อยๆจนชำนาญนะครับ รับรองว่าลิงเรียกพี่แน่นอนครับ ลิงเรียกพี่ พี่เรียกน้องแล้วน้องล่ะจะเรียกพี่ว่าอะไรจ๊ะ <laughs>